สวัสดีชาว Starward ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีตัวละครใหม่ที่เข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมแจกฟรีอีกด้วย แถมยัง โอ้โห ตัวละครนั้นคือ Ether ตัวละครคอสสามระยะกลางนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะฮะสำหรับคนที่เคยเล่นกันดั้มก็คงจะเดาได้ไม่ยากว่า gameplay มันคล้ายๆกับตัวอะไร ใช่ฮะ ราฟาเอลนั่นเอง ซึ่งถ้าใครเคยเล่นราฟาเอลมาก่อนนะครับ คุณจะเข้าใจวิธีการเล่นตัวนี้ได้ไม่ยากเลย เพราะรูปแบบการเล่นมันมีความคล้ายกัน ส่วนตัวมองว่าเล่นง่ายกว่าราฟาเอลด้วยครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นกันดั้มนะฮะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะว่าตัวนี้เป็นยังไง โอเค มาดูที่สกิลกันก่อนเลยละกันนะฮะ Main Shooting Ether เนี่ยจะปล่อยเวทไฟออกมา ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับบอลเพลิง ยิง สาม นัดล้มตามมาตรฐานของอาวุธประเภท Main Shooting ครับ Sub Shooting Ether จะปล่อยเวทน้ำแข็งออกมา กระสุนมีความรวดเร็วในระดับหนึ่ง นอกจากนั้นสิ่งที่ลอยข้างๆเราที่จะเรียกว่า Secret Key จะทำการพุ่งเข้าชนต่อ combo ให้กับเราอีกด้วย หลังจากพุ่งเข้าชนหรือพุ่งไปจนสุดระยะของ Secret Key ตัว Secret Key จะทำการค่อยๆ ลอยกลับมาหาเราครับ Backward Sub Shooting Ether จะทำการปล่อยเวทน้ำแข็งหลายอันใส่ศัตรู ซึ่งการโจมตีครั้งนี้ Secret Key จะทำการยิงเป็นเส้นเล็กๆ ช่วยเราในการโจมตีอีกด้วย Sub Shooting บวก Main Shooting ตัว Ether จะทำการใช้เวทไฟ ซึ่งเป็นเวทไฟที่มีระยะที่ยาวทำ damage ได้ดี นอกจากนั้นยังเป็นการ drop ให้ Ether ลงพื้นได้ในทันที พร้อมกับยังสามารถใช้รวมกับท่าอื่นๆได้นอกจาก Sub Shooting ไม่ว่าจะเป็น Backward Sub Shooting เอ่ย Backward Main Melee Left Right Sub Melee Sub Melee และ Backward Sub Melee ก็สามารถทำได้ครับ Main Melee Ether จะประกอบคาถาเข้ากับตัว Secret Key ก่อนฟัน สาม ทีแล้วกระโดดแทง พร้อมกับมีแรงลมด้านข้างและตีลังกาเตะใส่ศัตรู Forward Main Melee Ether จะประกอบคาถาเข้ากับตัว Secret Key ก่อนใช้มันหมุนตัวแทงศัตรู พร้อมกับจบด้วยการฟันหนึ่งที Left or Right Main Melee Ether จะประกอบคาถาเข้ากับตัว Secret Key ก่อนจะฟันศัตรู สาม ที Backward Main Melee Ether จะส่งตัว Secret Key ออกไปจับศัตรู หากโดนจับมันจะทำการระเบิดศัตรูหลังจากที่เข้าไปจับได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ซึ่งในจังหวะที่โดนจับผู้เล่นต้องคิดว่าจะทำอะไรกับศัตรูหลังจากโดนจับ เช่น ปล่อยไว้แล้วไปทำอย่างอื่น ยิง fireball ใส่จบ combo จับทันทีแล้วเกโรบี ถ้าอยู่สูงไม่พอมีสิทธิ์ที่จะไม่โดนนะฮะ จับแล้วรอจังหวะระเบิดค่อยเกโรบิ แต่วิธีนี้ต้องอาศัยจังหวะและความชำนาญระดับหนึ่ง เพราะเกโรบิตัวนี้ไม่ได้ออกไวอย่างที่คิดครับ Main Melee บวกด้วย Sub Shooting ท่านี้ Ether จะทำการแทงศัตรูก่อนจะปัดขึ้นฟ้า และตีลังกาให้ Secret Key ยิง beam ยาวในระยะเวลาสั้นๆออกไป ท่านี้ถือเป็นท่าที่จบไวที่สุด และมี damage ดีที่สุดหากคุณยังไม่ปลด tier Main Melee บวก Sub Melee ท่านี้จะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณปลด tier สาม Ether จะทำการแทงใส่ศัตรูในระยะเวลาหนึ่ง พร้อมกับจบด้วยการกระโดดแทงอีกฝ่าย พร้อมกับมีแรงลมรอบๆ เป็นท่าฟันที่ทำ damage ได้ดีที่สุดของตัว Ether Sub Melee Ether จะทำการเสกเวทไฟฟ้าออกมา เป็นลูกบอลไฟฟ้า สาม ลูกที่จะออกมาจากตัว Secret Key Left or Right Sub Melee Ether จะหมุนตัวไปทางทิศทางที่เรากำหนด พร้อมยิงเวทไฟฟ้าออกไป สาม ลูก ข้อควรระวัง ท่านี้แม้จะเป็นเหมือนท่าหลบก็จริง แต่ไม่มีคุณสมบัติในการตัด tracking ผู้เล่นยังคงต้องระวังในการใช้ skill อยู่นั่นเอง Backward Sub Melee Ether จะทำการสั่งตัว Secret Key ยิงเกโรบิออกไป Burst Skill Ether จะทำการฟันอีกฝ่าย พร้อมใช้พลังธาตุทั้งหมดในการโจมตีใส่ศัตรู Backward Burst Skill ท่านี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อปลด tier ห้าแล้วเท่านั้น Ether จะทำการหมุนตัว พร้อมกับใช้พลังธาตุของเธอ สร้างพายุรอบตัว พร้อมปล่อยบอลไฟ และจบด้วยระเบิดน้ำแข็ง แม้ท่านี้จะเป็นท่าที่ทำ damage ได้น้อยกว่า ulti ธรรมดา และยังมีระยะที่สั้น แต่ความพิเศษของ ulti นี้ก็คือ เป็น ulti ที่สามารถป้องกันตัวจากสายฟันได้ดี และนอกจากนั้นยังสามารถกันการโจมตีรูปแบบยิงได้อีกด้วย ถือว่าเป็น ulti หนึ่งที่ใช้ในการเอาตัวรอดได้ดีเลยทีเดียว มาพูดถึง trick และข้อควรระวังต่างๆ นานาของการเล่น Ether กันต่อนะครับ ข้อควรระวังข้อที่ หนึ่ง การโจมตีใดก็ตามที่ใช้ Secret Key ในการโจมตีเนี่ย ถ้าคุณไปกดฟัน การโจมตีนั้นจะทำการยกเลิกทันที เนื่องจากการฟันทุกครั้งจะเป็นการเรียกตัว Secret Key มาประกอบกับคาถานั่นเอง ข้อควรระวังข้อที่ สอง การโจมตีที่ใช้เวทไฟยิงออกมายาวๆเนี่ยนะฮะ จะเป็นการ cancel ตัว Secret Key ไม่ให้มันไปโจมตีต่อ สังเกตนะครับว่าผมใช้หลังฟันเข้าไปจับเป้าหมาย แต่พอผมกดสั่งยิงเวทไฟยาวๆออกไปเนี่ย ผลคือ Secret Key เลิกโจมตีครับ ซึ่งปัญหานี้พอจะอุดช่องว่างได้นิดหน่อย ด้วยการปลด tier หนึ่งครับ เพราะปลด tier หนึ่งเนี่ย จากที่มันไม่โจมตีมันก็จะโจมตีแล้ว แต่จะเป็นการโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งแทน ซึ่งเป็นการยิงเกโรบิระยะเวลาสั้นๆออกไปนั่นเองครับ ทำ damage ได้ดีเลยทีเดียว ข้อควรระวังข้อที่ สาม ถ้าคุณจะใช้เทคนิคยิงเกโรบิแล้วกดกันเนี่ย ถ้าแอนิเมชันการสั่งยิงมันออกไม่สุด เกโรบิก็จะไม่ถูกยิงออกไปครับ หรือก็คือถ้าอยากให้ท่ามันออก คุณต้องรอแอนิเมชันมันออกจนเสร็จแล้วนั่นเอง มาพูดถึงเทคนิคกันเลยนะครับ การเล่นตัวนี้นอกจากสแปมของให้โดนแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากจะดึงประสิทธิภาพของมันออกมาได้มากกว่านั้น คุณจะต้องเล่นส่งตัว Secret Key ไปหาศัตรูเยอะๆครับ คือเล่นเหมือนราฟาเอลในกันดั้มเลย เราอาจจะกดซับไปให้ไกลๆก่อน ก่อนจะกดหลังฟันเพื่อให้มันไปต่อก็ได้ครับ หลังจากที่เราส่งไปจนได้ตำแหน่งที่ดีแล้ว แล้วเราคิดว่าตำแหน่งนี้แหละยิงโดนแน่ๆ ให้ทำการสั่งยิงจากระยะนั้น วิธีนี้นะครับจะทำให้ตัว Ether เนี่ยลดความเสี่ยงที่จะโดน damage เพราะเราส่งตัว Secret Key เข้าไปแทนนั่นเอง อย่างฉากเหล่านี้ฮะที่เพื่อนผมโดนโจมตี แต่ผมไม่สะดวกที่จะไปหา และกลัวว่าเข้าไปอาจจะโดนสวนได้ ผมจึงเลือกใช้ Secret Key โดยการส่งไปแล้วยิงเกโรบิช่วยเพื่อนจากระยะนั้นฮะ นอกจากนั้นนะฮะ การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูต้องโฟกัสกับอะไรหลายอย่างมากขึ้นครับ เพราะเวลาเล่นปกตินอกจากเขาจะต้องระวังเราและคู่ของเราโจมตีแล้วเนี่ย เขายังต้องระวังตัว Secret Key ที่เราส่งไปอีกนะครับ และตัว Secret Key เนี่ยศัตรูไม่สามารถหันไปดูมันได้อย่างอิสระฮะ เพราะเกมมันล็อกเป้าได้แค่ตัวละครเท่านั้น เพราะงั้นถ้า Secret Key มันอยู่ในมุมอับสายตา หรือจุดที่สายตาของศัตรูมองไม่เห็น ก็มีโอกาสที่ศัตรูนั้นจะโดนการโจมตีของเราได้นั่นเองครับ หากเล่นจนชำนาญ ผมบอกได้เลยครับว่ามันจะเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆ ใช้ช่วยเพื่อนได้ดี ใช้รักษาระยะได้ดี แถมยังเอามาป้องกันตัวได้อีก แถมท่าฟันยังเร็วพอจะใช้ป้องกันตัวได้ด้วย ใช่ฮะ นี่คือเหตุผลที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเคยเล่นราฟาเอลมาก่อน จะทำความเข้าใจตัวนี้ได้ไม่ยาก เพราะคนเล่นราฟาเอลมีประสบการณ์จากการเคยคุมตัวเซราวี ที่รูปแบบการเล่นนั้นมันคล้ายกันนั่นเอง แต่นั่นละฮะ พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ถึงแม้ว่าการส่ง Secret Key ไปโจมตีแบบที่ผมบอกมันจะเป็นวิธีที่ดี แต่มันก็มีข้อเสียหรือข้อควรระวังที่มากเหมือนกัน เช่น ถ้าศัตรูมันไม่สามารถมองตัว Secret Key ได้อย่างอิสระใช่ไหมฮะ ฝั่งเราเองก็ไม่สามารถมองมันได้อย่างอิสระเช่นกันครับ แบบจะกดสั่งยิงละ มันอยู่ไหนแล้ววะ กดสั่งยิงไปอาจจะไม่โดน เพราะไม่ได้อยู่จุดที่เหมาะจะยิงอีกฝ่ายโดนฮะ เพราะงั้นเนี่ยเทคนิคนี้ผู้เล่นนอกจากจะต้องพยายามมองตัว Secret Key ของเราว่ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราก็ต้องโฟกัสการบังคับตัว Secret Key ไปพร้อมกับตัวเราเองด้วยเช่นกัน หรือก็คือโฟกัสการเล่นให้มากกว่าเดิมฮะ จากปกติแค่โฟกัสการหลบนี่นั่นก็เหนื่อยตายห่าอยู่แล้ว หรือถ้าเราอยู่ไกลเนี่ยแต่เราใช้เทคนิคนี้ ถ้าเราโจมตีไม่โดนโอเคไม่เป็นไรฮะ แต่ถ้าเพื่อนเราเกิดโดนโจมตีอยู่เนี่ย แล้วเราใช้เทคนิคนี้ แต่เราเนี่ยดันยิงไม่โดน แถมยังอยู่ไกลอีก ก็จะช่วยเพื่อนได้ลำบากกว่าเดิมฮะ เทคนิคนี้ต้องอาศัยความชำนาญอย่างมาก ต้องชำนาญพวกมุมหรือจังหวะ มองออกว่าอีกฝ่ายจะลงพื้นตอนไหน มุมนี้ยิงได้ไหม ถ้าคุณชำนาญอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวละครจะโหดมากๆก็ตามนั้นละฮะ ในส่วนของ tier Tier หนึ่ง หลังจากที่เราใช้ท่า Cancel Loot ที่ยิงเวทไฟยาวๆออกไป ตัว Secret Key จะทำการช่วยโจมตีโดยการยิงเกโรบิที่ปล่อยออกมาเป็นระยะเวลาสั้นๆครับ Tier สอง Sub Shoot จะโหลดไวขึ้น Tier สาม ได้ท่าฟันใหม่มา นั่นก็คือท่า main melee บวก sub melee นั่นเอง Tier สี่ หลังฟันจะ reload ไวขึ้น Tier ห้า ได้ ulti ใหม่ นั่นคือหลัง ulti นั่นเอง ถามว่า tier ไหนเล่นได้นะครับ tier ศูนย์ครับ ถ้าเซียนผมมองว่าก็เล่นได้อยู่นะครับ เพราะของมันค่อนข้างจะครบอยู่แล้ว ผมเคยเอาไปใช้สู้คนปลดเยอะๆอยู่ก็พอสู้ได้นะฮะ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ ถ้ามีงบเปิดนิดๆเนี่ยก็เปิดสัก tier หนึ่ง tier สองมาหน่อย ผมว่าจะช่วยได้ดีระดับหนึ่งครับ tier หนึ่งก็คือที่ผมบอกในข้อควรระวังข้อสองนั่นแหละครับผม ใช้มันมาช่วยสแปมหน่อย แล้วอุดช่องว่างของปัญหานั้นนิดๆนะฮะ tier สองมีประโยชน์นะครับ ช่วยให้ sup reload ไวขึ้น จะได้ส่งไปหาศัตรูได้บ่อยๆนั่นเอง Tier สามก็ได้ท่าฟันใหม่มาครับ ฟันแรงกำลังดีนะครับ ไม่ได้แย่ แต่ก็อืมผมก็มองว่าไม่ได้จำเป็นมากถึงขนาดนั้นนะครับผม Tier สี่ หลังฟันจะ reload ไวขึ้น ก็มีประโยชน์ครับ เหตุผลที่ให้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ tier สองที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นเลย Tier ห้า ถ้าคุณมีงบจะเปิดให้ยันห้าจะเอาก็ได้นะฮะ เพราะ ulti นี้มันก็เป็น ulti ที่ใช้งานได้ดีในสถานการณ์ที่เรากำลังโดนเพ่งเล็งจากสายฟันเลยแหละครับ แถมยังได้ art แบบ โอ้ โอ้ ตามนั้นแหละฮะ โอเคนะครับ ก็คงจะหมดแต่เพียงเท่านี้แหละฮะ สรุปเลยละกันนะครับ Ether ตัวละครคอสสามสายระยะกลาง ข้อดีของสแปมเยอะมาก จะเล่นแนวหน้าหรือแนวหลังก็ได้ เพราะฟันก็ดีสแปมก็เยอะ ตัวละครใช้ความเสี่ยงน้อย เนื่องจากไม่เข้าระยะก็สามารถโจมตีได้แม้จะอยู่ไกล รูปแบบการโจมตีแบบต่อเนื่องมีเยอะมาก แถมการโจมตีแต่ละแบบเนี่ยก็สร้าง damage ได้ดีเลยทีเดียว ข้อเสียครับ เล่นยากครับ ต้องใช้ความเข้าใจในระดับหนึ่ง ถ้าเล่นพลาดจะทำเกมค่อนข้างยากครับ คอที่ควรใช้ผมว่า M เหมาะสุดนะครับ แต่คออื่นๆ ไม่ว่าจะ F หรือ S อะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ balance นะครับ จริงๆก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ลองดูก่อนก็ได้อาจจะเข้ามือมากกว่า M ที่ผมเล่นครับ M เนี่ยผมใช้เพื่อหนีแล้วก็บุก ใช้ความเร็วเพื่อให้อีกฝ่ายโฟกัสเรามากกว่าเดิม จนอาจจะเผลอเมินอะไรหลายๆอย่างไปครับ เช่นพวก Secret Key เป็นต้นฮะ ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับตัว Ether นะครับ คนรักเพื่อนแม่นั่นเองนะฮะ ก็ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็ติดตามชมได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ซึม ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็มีเพจแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวรั่วๆที่ผมโพสต์ตามเพจนะครับ เรื่องราวแบบอปชวอล์กกิ้งหรืออะไรก็ตามนะฮะ ทอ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 ก็ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะฮะ